ที่สามารถที่จะขับได้ก็นำรถ ขอต้อนรับนะครับท่านพลเรือตรีเปลี่ยนเป็น คุณแม่ก็มาด้วยนะครับมาด้วยกันทุกปีนะครับ เราให้การต้อนรับด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นนะครับ ครับท่านที่ไม่ติดภารกิจ ผู้พิการและก็ผู้แทนหน่วยต่างๆนะครับ
ท่านผู้บังคับบัญชาแขกผู้เกียรติที่รักทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ตาของกองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบ ได้เวียนมาจบครบวาระอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ ฐานทัพเรือสัตหีบก็ได้จัดงานบุญขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ3ประการด้วยกัน ประการที่1ก็หน่วย ประการที่ อิมิ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังนะมามิ ครับลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่าน ขึ้น
วิสุงวิสุงรักนัตถายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยา
ปังสมาธิยามิ
ตังยาสนตังปฏิอโศกังวิรสังเขมาเนตัมมังคลมุตตมังเอตานิสานิกัตวานัสสะปาตมปราชิกา
เมื่อท่านใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ร่วม